ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ผมจะมาสอนรับ GIL by GUIDED ซึ่งวิธีการรับเนี่ย ผมจะรับในโทรศัพท์นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการรับในโทรศัพท์มันรับไงนะ ไปดูกันเลย ก็ก่อนอื่นเลยนะครับให้ท่านผู้ชมเข้า Play Store หรือว่า Google Play นะครับ หรือเอ่อ Apple Play ก็ได้ เออแล้วแต่ถ้าท่านผู้ชมใช้ไหนเนาะหลังจากนั้นก็ให้พิมพ์คำว่า go เอ่อ guided guided นะฮะ พอพิมพ์ไปเนี่ยท่านผู้ชมไปเจอแอปนี้ท่านผู้ชมกดติดตั้งไปเลย แล้วเราก็รอสักพักนะครับ เมื่อท่านผู้ชมเปิดแล้ว เออเมื่อท่านผู้ชมเออโหลดแล้วก็ให้ทำการเปิดนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่า sign up แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็ให้ใส่อีเมลกับ password นะครับ เมื่อเราทำการใส่รหัสเสร็จให้เรากด continue ไปเลย อ่า อันนี้จะบันทึกก็ได้นะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราใส่ชื่อเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ โอเค ส่วนรูปภาพเนี่ยเราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ขอเลือกใส่นะ แล้วกด continue ไปเหมือนเดิม อันนี้จะให้เราเลือกเกมนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Roblox หลังจากนั้นก็ให้กด Roblox แล้วกดคำว่า country เหมือนเดิม ตรงนี้นะครับ มันจะให้เราเลือกประเทศนะ ให้เรากดคำว่า global นะฮะ แล้วกด continue continue หรือว่า country ไม่รู้โอเค อันนี้คือไม่ต้องแชร์ลิงก์ก็ได้นะ กด continue ไปเลย อันนี้เขาจะให้เรากดนะครับ ก็กด let's go ไป หลังจากนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมกดตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะ เอ่อไม่ใช่โปรไฟล์ดิ กดตรงสามจุด หลังจากนั้นก็ให้ไปตรงคำว่า setting ไปตรง connection คือถ้าเกิดท่านผู้ชมขึ้นแบบนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมกดกลับไปเลยครับ ให้ไปตรงโปรไฟล์ของเรา หลังจากนั้นก็ให้เลื่อนลงมาท่านผู้ชมจะเห็นคำว่าเกมให้กดบวกไป แล้วก็ให้เรากดคำว่า select a game นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า Roblox อ่า เลือกไปแล้วก็กด add game ไปเลย เรียบร้อยนะครับ แล้วให้กดคำว่า continue with Roblox หลังจากนั้นเนี่ยตัวแอป Guided อ่ะจะให้เราทำการใส่ username แล้วก็ password Roblox ของเราเราก็ทำการใส่ไปแล้วนะครับ เมื่อเราทำการใส่รหัสแล้วเรากด login ไปเลย แล้วก็รอนะครับ อันนี้จะบันทึกก็ได้แต่ผมไม่บันทึก โอเค จะบันทึกแหละ โอเค เมื่อมันขึ้นหน้าอย่างนี้เสร็จแล้วให้เลื่อนลงมานะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นคำว่า Give Access ใช่ไหมให้กดไปเลย หลังจากนั้นก็ นั่นแหละ มันก็จะเด้งหน้านี้นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นข้อความเด้งตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายหนึ่งนะ ให้กด อ่า แล้วก็ให้กดตรงนี้นะครับ มันจะส่งโค้ดให้เราเนาะ ก็ให้เราคัดลอกโค้ดไปเลย แล้วก็ให้ไปตรง roblox slash redeem นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาข้อความที่เราคัดลอกใส่ไปเลย แล้วกด เอ่อ to ไปเลยนะ กดนี้ไปเลย กด redeem มาแหละ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของฟรีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็วิธีการรับ เอ่อ ตัว GIL by Guided ในมือถือก็มีเพียงเท่านี้แหละ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์กดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจลูกเซนเกมด้วยวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ